เอาเวลาเราจะเก็บขอบยางพวกนี้นะเนี่ยนี่เราเก็บไปรอบสองรอบแล้วนะก็คือใช้ตัวเนี้ย พันตามนี้ก่อนเห็นไหมพันเสร็จนี่พันรอบไงเนี่ยเราเก็บ เพราะกรอบพวกนี้มันแตกกรอบมันตัวนี้เหมือนกันนะคู่นี้ถ้าติดตามตอนแรกเห็นไหมแตกตอนนี้เห็นไหมโดนยางไปยึดอยู่หมดแล้วเห็นไหม ถ้าเห็นตอนสภาพตอนแรกจะเห็นเลยว่าแบบ ไม่น่าจะกลับมาเป็นรองเท้าอะแต่ตอนนี้เห็นไหมยางก่อหมดแล้วพอก่อเดี๋ยวเราก่อไปเรื่อยเราค่อยมา นี่ก่ออีกหลายรอบแล้วนะเนี่ยจากที่มันกรอบ คู่นี้แต่คนเห็นนะตอนที่บังทำลงอะคือแบบ ไปคนละทิศคนละทางเลยตอนนี้เห็นไหมเริ่มกลับมาเป็นทรงรองเท้าได้อีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมจากแรกๆนี่คือกรอบพวกนี้หักหมดเลยนะหักเลยนะแต่นี่ยังไม่จบนะคือบางจะต้องเคลือบแล้วก็หล่อให้มันมาเป็นอย่างเงี้ย นะ เนี่ย อันนี้หักเห็นไหมหักครึ่งตอนนี้เป็นไงยางตัวนี้ยึดอยู่หมดแล้ว เนี่ยคือยางตัวเนี้ย คุณภาพของมันคือแต่ต้องใจเย็นๆนะแล้วทำไมบางบอกเสมอว่าบางบอกให้ใช้มือได้เลยอันเนี้ยใช้มือปาด คือใช้มือปาดเนี่ยมันจะได้ไม่เปลืองยางแต่ถ้าเราใช้ ไม้ปาดเนี่ยมันจะกินยางเยอะและยางมันจะแบบกินพื้นที่เยอะ เนี่ย พวกนี้กรอบแตกเหมือนกันหมดนะกรอบแตกเหมือนกันหมด ไม่ต่างอะไรกับคู่นู้นอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มัน กลับมา ใช้งานได้ ใช้งานได้อีก แต่ถ้าคนบอกว่าห่วงไข่ปงไข่ปลา แตกพังขนาดนี้ไม่ต้องไปห่วงไข่ปลาแล้ว มันกรอบแตกขนาดนี้ บางคนเวลาดูคลิปเราคือ ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นรองเท้าแต่ก็ยังจะเอาไข่ปงไข่ปลาอะไร ลายอะไรมาอีกลายอะทำได้นะ ก็ต้องไปสั่งจ้างโรงงานอะหล่อขึ้นมา เนี่ยแต่แค่เนี้ยแค่มันแตกยับพังแบบกรอบเหมือนขนมปังเลยเนี่ยให้กลับมายืดหยุ่นได้นี่ก็คือว่าโอเคแล้วซึ่ง มันก็ทำยากแหละ ทีนี้เราไม่ต้องมาถามหาเรื่องไข่ปงไข่ปลามันเลยนะเพราะเราต้องการหล่อตัวนี้ขึ้นมา คือถ้าเราไม่หล่อเนี้ยเราก็ต้องไปหา body ตัวนี้มาใหม่มาสับนั่นก็ราคาก็สูงเข้าไปอีกไปหา body พื้นมาใหม่มาสับก็ราคาสูง หรือไม่ว่าอยากจะทำแบบว่า หาแผ่นมาแปะก็คือมันมีปูนปั้นนะปูนปั้นมีปูนปั้นที่เขาปั้นออกมาเป็นแถบแปะแต่ถามอยู่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่ ใส่ไม่ถึงอาทิตย์หลุดแน่ปูนปั้นอ่ะ แต่ถ้ารออย่างเนี้ยคือมันอยู่แน่นอนแต่ต้องทำใจเรื่อง ว่ามันจะต้องเป็นยาง มาใหม่ทั้งหมด นะปะ แต่เอาแต่พวกคนที่เขารับได้ที่เข้าใจนะเนี่ยเราดูกันง่ายๆอ่ะอย่างคู่เนี้ย ถ้าตามคู่นี้เห็นเลยว่าแรกๆไงเละเป๊ะตุ้มเตะขนาดไหนตอนนี้เริ่มกลับมาก่อได้ไหมแต่ต้องใจเย็นนะนี่เขาก่ออีกนานนะ ไล่เป็นอีกอาทิตย์นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกว่าจะมันได้กลับมาเข้าทรงของมันอ่ะ รู้เรื่องนะวัยรุ่นเอาจากคนที่รู้เรื่องเข้าใจนะ คนที่ไม่เข้าใจไม่ต้องเอาไปลองใช้ แต่คนที่ได้ใช้แล้วก็โอเคนะ